สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เป็นวันที่1 นะคะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าปัจจุบันสำนักงานได้ปรับขนาด 2D Barcode
วันที่ 1 กุมภาพันธ์
บนใบสลากให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
2565 นะคะ พี่น้องจ๋า
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและผู้รับซื้อรางวัล
เดี๋ยวเฮามาลุ้น หวยไปพร้อมๆกันนะคะว่า
สามารถตรวจสอบสลากได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
หวย แนวทางที่สาวแอลได้วางไว้ให้ FC ทุกคนได้ชมได้
ทั้งนี้ขอให้ผู้ใช้แอปพลิเคชัน JO Lottery Official
ติดตามกันได้นำไปเสี่ยงโชคนั้น
อัปเดตเวอร์ชันก่อนใช้งานทุกครั้ง
สิ เข้าบ่นะคะ
และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
พี่น้องจ๋าสาวแอลกะภาวนานะคะภาวนาให้ปู่นะคะ
call center หมายเลข
ให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ
025289999ค่ะ
พี่น้องจ๋าและกะเหล่าเทวดาที่ปกปักรักษา
ต่อไป หมายเลข 7
ประจำวันเกิดของตัวสาวแอลเนาะให้เพิ่นซอยนะคะปู่เอ้ยซอยลูกในเด้องวดนี้ลูกแฮงลงทุนหลาย พี่น้องจ๋าสาวแอลซื้อ
จากการตรวจสอบอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องตั้งแต่งวดวันที่
สลากกินแบ่งรัฐบาลหลายหลายหมดประมาณ 5,000พี่น้องจ๋าผู้ใดก็เอิ้นสาวแอลสาวแอลสาวแอลเอิ้นลากไป
1 มีนาคมถึงงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 สำนักงานได้ดำเนินการตรวจและยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายที่นำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆจำนวนทั้งสิ้น
กะ ให้เพิ่น ให้โชคเฮาเนาะเพิ่นกะอวยพรให้เฮาเนาะอยากให้โชคว่าอยากให้โชคเฮาอยากให้เฮาถูกรางวัลใหญ่ๆอยากให้ไปเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นจั่งซี้สาวแอลกะ
1,154 ราย และยกเลิกการลงทะเบียนของผู้ซื้อจองล่วงหน้าจำนวน 301 รายรวมทั้งสิ้น
สาธุสาวแอลก็อยากเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นนะคะ
6,460 รายค่ะ
พี่น้องจ๋า
ต่อไป
5,000 นี่บ่แม่นน้อยๆบ่แม่นย่อยๆพี่น้องจ๋าแล้วก็หวยน่ะสาวแอลก็ลงทุนหนักนะคะ
หมายเลข 8
พี่น้องจ๋างวดนี้ก็
ขณะนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.
สาธุก็ ปู่ซอยลูกแหน่เด้อลูกลงทุนหลายๆลูกสิบ่มีเงินจ่ายวันนี้ปู่เอ้ย
ได้ดำเนินการตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการจำหน่ายสลากเกินราคา
อันนี้ก็มีความหวังนะคะมีความหวังอยู่เดี๋ยวเฮาลุ้นหวยไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องจ๋า
รวมถึงการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆตั้งแต่เดือนมกราคม
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาลุ้นเลขท้ายสองตัวกันนะคะ นี่กำลังหมุนแบบสาวแอลตกใจแฮงมื้อนี้ลงทุนหลายลงทุนหนักพี่น้องจ๋า สาธุปู่เอ้ยซอยลูกแหน่เด้อ ลูกตื่นเต้นแฮงตอนนี้ แบบตกใจแฮงพี่น้องจ๋า สาธุปู่ซอยลูกแหน่เด้อลูกแฮงลงทุนหลายบ่มีเงินไปจ่ายเพิ่นนี่ปู่เอ้ย
รางวัลเลขท้าย2ตัว
ตื่นเต้นแฮง
งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
เวลาก็จะหมด 3
30 30 ฟังอีกครั้งนะคะ
30 มีอยู่โอ้ย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่
พี่น้องจ๋า
1 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
30เข้า ตัวไม่เน้นตัวไม่เน้นเนี่ยโอ้ยขาดทุนอยู่ 5,000 ตอนเนี้ย
30
พี่น้องจ๋า30พี่น้อง
รางวัลเลขหน้า3 ตัว
พี่น้องเลขสาวแอลเข่าอยู่
รางวัลเลขท้าย3 ตัวและรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่พี่น้อง เข่าอยู่แต่ว่าสาวแอลบ่ได้เน้นหลายพี่น้องจ๋าสาวแอลบ่ได้เน้นหลาย
ครบแล้ว ในลำดับต่อไป จะทำการออกรางวัลที่ 1 มี 1รางวัล
โอ้ย เข่าอยู่พี่น้องแต่ว่าสาวแอลซื้อเบิดหลายแต่ว่าสาวแอลซื้
เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
อได้ 20,000 ค่ะแต่ว่าสาวแอลซื้อเลขหมดเกินนั่น
1 มี 2 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
มันจะเข้าบนอยู่บนละบาดนี้เดี๋ยวถ้าฟังเลขบนไปพร้อมๆกันจ้า
พุทธศักราช 2565 เลขที่ออก
พี่น้องจ๋า ถืกเลขล่างละค่ะถืกเลขล่างได้ 20,000แต่ว่ายังขาดทุนอยู่เนาะ เพราะว่าสาวแอลบ่ได้เน้นหนักตัวนี้
944308
หนูถูกอีกอยู่08 ใช่
944308 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1งวดวันที่1 กุมภาพันธ์
โอ้ย พี่น้องจ๋าเลขตัวนี้อันเลขฝันสาวแอลพี่น้องจ๋าสาวแอลบ่ได้ขาดยืนงวดนี้
พุทธศักราช 2565เลขที่ออก 944308
ได้ 50,000พี่น้องจ๋าแต่ว่า
โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2 รางวัล
80 น่ะมันมีในล็อกสาวแอลแต่ว่าสาวแอลบ่ได้กลมให้ค่ะเดี๋ยวสาวแอลจะเอาให้เบิ่งเนาะ
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
เดี๋ยวสาวแอลจะให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ
944307 944307 และ
พี่น้องจ๋าสาวแอลบ่ได้กลมให้นะคะ แต่ว่าสาวแอลถืกตัวนี้นะคะ 20,000แต่ว่าสาวแอลซื้อเมิดลอตเตอรี่เมิด
944309 944309
5,000 นะคะแล้วก็ซื้อ ลอตเตอรี่เมิด 5,000ซื้อเลขเมิดประมาณ 25,000 มันก็จะเป็น 30,000 เนาะ
รางวัลที่ 1 ที่ 2ที่ 3 ที่ 4ที่
แต่ว่าอันนี้สาวแอลถือ 30,000นะคะซึ่งได้เต็มนะคะ
5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3ตัว2 ครั้งรางวัลเลขท้าย 3ตัว 2 ครั้งและรางวัลเลขท้าย 2 ตัว1 ครั้งออกไปครบแล้ว
ตัวนี้ได้เต็ม แต่ว่าตัวนี้ กะสรุปแล้วกะได้ 50,000 นะคะสาวแอลกะยังบ่ขาดทุนเนาะ ยังมีกำไรอยู่ 20,000 นะคะ พี่น้องจ๋า
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ 2 ครั้งค่ะ
ไม่รู้ จำไม่ได้แล้วมันถูกแล้วจำไม่ได้ พี่น้องจ๋า
ต่อไปจะเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ
ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าผู้ใดเขามาเบิง ซื้อ เลขน้ำใบสาวแอลเนาะเห็นบ่คะมันเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่สาวแอลกลมไห้บ่ได้ถือกบนถือล่างนะคะ
รางวัลที่ 1 944308 944308 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 944307 944307และ
พี่น้องจ๋า บ่คือ เลขเข่าเนาะพี่น้องนี่มันเข่าอยู่แต่ว่าสาวแอลบ่ได้กลมไห้เพราะว่าสาวแอลก็ซื้ออยู่แต่ว่าสาวแอลซื้อกันเล่นๆหรือซื้อบ่ได้คิดว่ามันสิออกอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวแอลมาซื้อตัวที่สาวแอลวงนี่ล่ะพี่น้อง
944309 944309
สาวแอลวงไว้ค่ะ อันนี้สาวแอลก็ถืออยู่รวมทั้งหมดอ่ะสาวแอลถือประมาณ50,000แต่ว่าสาวแอลสิได้กำไรอยู่ประมาณ 20,000พี่น้องจ๋าก็ยังโชคดีขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะฉันลูก
รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 1 794196 794196 รางวัลที่2 ครั้งที่ 2
สิได้ขายทองแท้ๆสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าแบบสาวแอลดีใจดีใจแฮง
419058
กะขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
419058 รางวัลที่ 2ครั้งที่3